โอ้แม่เจ้าไม่จริง นั่นมันพระเอกสุดเท่จาก anime บลูล็อกนี่นะ Oh my god ขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมครับโทษทีไอ้หนูแกจำผิดคนแล้วเฮ้ยแกเป็นใครฟะนี่ไม่ใช่พระเอกจากบลูล็อกแกเป็นใคร ไหนๆก็มีคนถามแล้วขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการ นี่คือพระเอกจากเรื่อง New Lock Guys สารภาพตรงๆนะผมไม่เคยดู anime เรื่องนี้เลยแต่คุณเบลแนะนำผมมาคืองี้คุณเบลบอกผมว่า anime เรื่องนี้นั้นมันเกี่ยวกับฟุตบอลแล้วมันดังมากแล้วมันก็มีเกมอยู่ใน Roblox พอดีนะครับมีชื่อว่า EGOIST Football EGOIST แปลว่าทะนงตัวหรือว่าเห็นแก่ตัวนะครับตอนแรกผมก็งงว่าทำไมเขาถึงใช้ชื่อนี้คุณเบลก็เลยเล่าเนื้อเรื่องให้ผมฟังคร่าวๆแต่ผมจะไม่ spoil นะเว้ยหลังจากที่คุณเบลเล่าให้ผมฟังนะครับผมก็รู้เลยว่าทำไมเขาถึงต้องใช้ชื่อนี้แป๊บหนึ่งขอกลับมาต่อที่เนื้อเรื่อง anime นิวล็อกใช่เรื่องนี้จะมาแข่งกับ Blue Lock โดยตรงในเรื่อง Blue Lock พระเอกจะต้องไปแข่งคัดตัวเป็นตัวแทนของประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมเจ้าหมอนี่ก็เหมือนกันแต่ว่าเจ้าหมอนี่นะครับจะไปแข่งคัดตัวเป็นตัวแทนของประเทศกาลานิเซียคุณอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อนะครับเป็นประเทศที่เกิดใหม่อยู่ตรงบริเวณตรงแถวๆนี้แหละมีผู้นำชื่อพลเอกประโยยจันทร์อังคารพุธด้วยความที่ว่าท่านอยากจะหาตัวแทนเยาวชนของประเทศไปแข่งฟุตบอลระดับโลกเว้ยท่านก็เลยไปถามกับผมผู้ช่วยของท่านที่เป็นรองแล้วคนที่เป็นรองก็บอกว่า
ไม่รู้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 
ท่านก็เลยไร้ทางเลือกนะครับไปจับกุ้ยข้างถนนแต่งชุดฟุตบอลแล้วก็บอกให้เขานั้นไปแข่งบอลโลกก่อนไปท่านกำชับพระเอกกุ้ยของเราไว้ว่าแกจะต้องชนะเท่านั้นถ้าเกิดแกแพ้กลับมาแล้วหรอกก็ฉันจะจับแกยัดเรือดำน้ำพร้อมกับระเบิดมันทิ้งจมอ่าวกาลานิเซียเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่มีทางเลือกนะครับนี่เป็นชะตากรรมของพระเอกกุ้ยของเราที่จะต้องชนะบอลโลกเท่านั้นฉันจะต้องเป็นคนชนะบอลโลกครั้งนี้ให้ได้ ซ่า เข้าไปดิให้บอกไว้ก่อนเกมนี้ไม่ใช่เกมที่กินง่ายๆนะครับเกมนี้จะต้องใช้ทักษะ skill พอสมควรเลยผมแนะนำผู้เล่นหน้าใหม่นะครับไปดูคลิปของคุณคิงโปโลใช่คือไปดูคลิปของเขาก่อนเพราะว่าเขาสอนได้ดีมากๆผมเองก็ดูจากคลิปเขาแล้วก็ลองฝึกเล่นดูนะครับเวลาเขาเล่นอ่ะมันจะแบบแลดูง่ายๆแต่พอเราไปเล่นจริงอ่ะคือแข็งไปหมดเลย เล่นไม่ออกคือเป็นเกมที่ต้องใช้ skill พอสมควรเลยนะครับสำหรับเกมนี้แม้แต่การเลี้ยงบอลเนี่ยยังยากเลยนี่คือการเลี้ยงบอลนะครับจริงๆถ้าเกิดคุณไปดูในคลิปเนี่ยคือเขาจะเลี้ยงดีกว่านี้มันจะมีแบบการแบบเนี่ยเตะซ้ายเตะขวาด้วยกดคลิกซ้ายคลิกขวาคลิก สุดเซ็งเลยคือเราเลี้ยงไม่ได้เหมือนเขานะครับหรือว่าคุณจะเล่นแบบชิลๆไปก็ได้จริงๆไม่ต้องเน้น skill มากก็ได้นะครับเล่นแบบธรรมดาก็ได้แต่เกมเนี่ยคือมันเอาใจคนอยากเบียวไงถ้าเกิดคุณอยากเท่อะคุณต้องเล่นเก่งๆมันจะมีท่าแบบเบียวๆใน anime ด้วยนะซึ่งช่องตะกี้นะครับเขาสอนว่าเราจะต้องแบบหันหน้าขึ้นฟ้า กดคลิกครึ่งหลอดแล้วกดงี้ค้างแล้วมันจะมีท่าแบบสวยๆเว้ยเหมือนตะกี้เนี่ยผมเตะแบบโค้งเงี้ยโคตรเท่แต่มันจะไม่เท่เวลาเราไปเล่นจริงนะครับเพราะว่ามันจะมีคนมาแย่งบอลเราตลอดเวลาไปเล่นจริงนี่คุณจะมีเวลาแบบหันหน้าขึ้นฟ้าแบบนี้ขอกะก่อนนะ ประมาณนี้แล้วกดคลิกค้างคือ <laughs> มันไม่ได้แป๊บนึงนะมันจะมีท่าเท่ๆอยู่กดคลิกครึ่งหลอด เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่กดคลิกครึ่งหลอดกดคลิก what เดี๋ยวเอาใหม่ ไม่ท้าตะกี้ทำยังไงนะ ครึ่งหลอดแล้วก็กดคลิกขวาค้างโอ้ย มันยากอะแป๊บนึงนะมันต้องกะจังหวะดีๆคุณผู้ชมครับต้องหันหน้าขึ้นไปข้างบนด้วย เอาใหม่นะ stop คลิก no ดูเอาไว้ให้ดีหนุ่มน้อยแม่งแรงเกิน ครึ่งหลอดโอ้ what มันไม่ใช่ท่านี้มันจะเป็นท่าที่แบบเบียวๆอ่ะที่อยู่ในการ์ตูนอ่ะผมขออนุญาตเถอะคุณผู้ชม ผมอยากใช้สิ่งที่กูเรียนมา <laughs> ทำไมมันไม่ใช่วะเนี่ยมันเดาะมันถูกแล้วแต่ว่าเหมือนมันจะต้องแบบกดให้สุดอ่ะคุณผู้ชมหันหน้าขึ้นฟ้ากดคลิกไม่เกินครึ่งหลอดแล้วก็กดค้างไว้ในครั้งต่อไป ฮึบ นี่เห็นไหม you are blind เนี่ยมันจะเป็นท่านี้ซึ่งของจริงผมคงไม่ได้ใช้อ่ะนะครับไม่ได้ใช้มาว่าฟีฟ่าออนไลน์คุณผู้ชมโอ้ my god ทำไมเขาวิ่งเร็วจังเลย พุ่งตัวเดี๋ยวดินี่มีโก นี่โกอะไรวะเนี่ยทำไมโกกูมันเป็นผีสางนางไม้อะไรอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวทำไมมันมีเสียงอะไรอย่างนี้ด้วยวะ เตะออกเลย เอาล่ะจังหวะนี้ทำไมเขาวิ่งเร็วอ่ะเขาเติม VIP แน่เลยอ่ะแป๊บนึงนะผมมองว่าเกมนี้มันต้องมีการเติม VIP มันอยู่ไหนวะโอเคช่างมัน ไม่เติม VIP แล้ว เลี้ยงบอลก่อนเลยเตะเป็นยังไงล่ะเข้าโกไปแล้ว 1-0 อ้าว ไม่ใช่กูเป็นคนยิงเหรอกูเป็นคนยิง เอาว่ะ เลี้ยงบอล แป๊บนึงเลี้ยงบอลก่อน ฮึบ กด control นะครับเพื่อเป็นการพุ่งไปเว้ย เอาว่ะมีการส่งบอลโรนัลโด วิ่งไปเลยตัวเรามันเดินช้า การเล่น <laughs> กูเตะเข้าโกตัวเองขึ้นมาตะกี้นี่ กูอยากตาย เฮ้ยเฮ้ย นี่ผมเตะอัดคนอื่นได้ไหมวะเป็นแบบบอลเถื่อนๆอะไรประมาณเนี้ยเนี่ย มันใช้ท่า you are blind เว้ยโหแป๊บนึงเดี๋ยวกูต้องเอาบ้างละ ฮึบ แย่งบอลเพื่อนแล้วจังหวะนี้ กูไม่เล่นแล้วได้ไหมเนี่ยทำให้รู้เลยนะครับว่าทักษะการเล่นบอลของผมนั้นกากแค่ไหนเอ้ยเอาวะ เพื่อนเรามันบล็อกได้ทำไมมันเก่งอะไรอย่างงี้วะตรงนี้มันมีแต่คนเล่นเก่งอ่ะ ฮึบ มันต้องมีคนวิ่งไปข้างหน้า ส่งบอลมา
No.
การแข่งขันตะกี้นี้ถือว่าไม่เกี่ยวคุณผู้ชมครับสิ่งที่คุณมองเห็นตะกี้นี้เป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นจริงเฮ้ยทำไมกูเข้ามาปุ๊บกูโดนนำไปแล้ววะเนี่ยมาเร็ว นี่ผมเป็นกองหลังครับคุณผู้ชมครับเอาล่ะเราเป็นกองหลังดีกว่า เพื่อนบุกไปเลยเป็นกองหลังให้ นั่นแหละคือเราแม่งไม่เดินข้างหน้า <laughs> แล้วมันมีการเตะกันแบบนี้ด้วยเหรอวะ เอาเราจะเป็นเด็กเก็บบอลแล้วนะ เฮ้ย มาแล้ววิ่งเก็บบอล no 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 โกมันทำอะไรอยู่ผมงงนะครับว่าทำไมบางคนมันแบบมีเอฟเฟกต์มีอะไรอย่างนี้ด้วยเปิดมาปึ๊บเตะ yes โอ้โห โคตรสวยตะกี้คุณเป็นคนเตะ เตะเลยเตะโด่งเลยเฮ้ยเฮ้ยไม่เข้าด้วยไม่เข้าด้วยตะกี้ผมเป็นคนเตะไม่ใช่เหรอวะเปิดมา แป๊บนึงมันต้องเลี้ยงบอลก่อนเอ้ยเฮ้ยเพื่อนเราคนนี้โคตรเก่งเลยอะเตะ <laughs> มันกีดัดนะ <laughs> มันคืออะไรวะนั่นน่ะ สวยสวยเพื่อนสวยสวยสวยเอาว่ะผมชนะบอลโลกโอ้ไม่ กูเลี้ยงบอลผ่านไปได้ยังไงวะ skill บอลกูกากขนาดนี้เลยเหรอเปิดมา หนูสวยสวยสวยมากอะทำไมเพื่อนเรามันโซโล่คนเดียวเลยวะผมรู้สึกว่าเราไร้ค่ามากนะครับทีมชาติเรานะครับต้องการคนอย่างอะไรวะนาโนนาโมไปเลยเพื่อน ไปเลย มึงเป็นโรนัลโดเลยเอาจริงๆนะครับ ชื่ออะไรนีโม่ใช่มึงนอกจากจะเป็นปลาแล้วยังเล่นบอลเก่งอีกสุดยอดคุณผู้ชมครับแม่งมีเขาคนเดียวที่ทำแต้ม <laughs> แล้วผมมองว่าคนนี้แหละที่แบบว่าเหมาะสมที่จะแบบว่าเบียว anime นะครับเพราะว่าฝีมือเขานั้นคือของจริง guys คือของจริงแป๊บนึงต้องเล่นแบบคลาสสิกเลยอะไรคือแบบคลาสสิกวะกูยังไม่ทันได้เล่นแบบคลาสสิกเลยเนี่ยแล้วกูมาแย่งบอลใครเนี่ยเลี้ยงบอลเป็นยังไงล่ะเป็นไง แกทำเราหกล้มฟาวโอ้ my god ตะกี้เตะแบบเต็มๆแล้วมีโกเพื่อนเปิดมา เร็ว เลี้ยงมาข้างหน้า เลี้ยงไม่ผ่านด้วย กูยอมแพ้ แม่งเสีย กูอยากตาย อ่ะผมจะลองเล่นแบบคลาสสิกนะครับผมไม่รู้ว่าคลาสสิกคืออะไรแต่ก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรเอ้ามันก็คือธรรมดาเปล่าวะ เฮ้ยไม่มันไม่ธรรมดา มันเหมือน เล่นเตะบอลอัดกันอ่ะคุณผู้ชม ใช่ไหม ดูดิ
Wow.
โอ้ my god เนี่ยมันมีคนตายด้วยนะเว้ยข้างบนอะมันเขียนว่า dead อะ คือแบบโดนลูกบอลอัดจนตายเหรอมันเป็นส่วนหนึ่งใน anime ไหมอะเอาว่ะ ไปเลยเอ้า กูล้มมันเล่นยังไงเนี่ย เอ๊ะงง งงอะนี่มันเล่นยังไงวะ แล้วคือมันไม่มีใครแบบเตะบอลอู้ อ๋อโอเคโอเค คือคุณจะต้องเป็นคนที่อยู่ตรงรูปหน้าตรงนี้คุณถึงจะแบบเตะบอลได้อะไรประมาณนี้คุณผู้ชมเหมือนกับห้ามแตะโดนบอลนะครับจนกว่าตรงนี้จะเป็นรูปหน้าคุณนี่ผมเข้าใจถูกใช่ไหมอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง someone นู่นเลยไปไล่เก็บบอล แม้ตะกี้นี่กูก็ไปแย่งบอลเขาแบบงงๆเหมือนกัน <laughs> บูดนิว เจ้าหมอนั่นตาย อย่านะจ๊ะ หัวใจผมยังเต็มอยู่เลยอ่ะ อ๋อหัวใจเขาค่อยๆลดเว้ย Oh my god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  ตายเฮ้ยมันชื่อกูแล้วเตะแม่งเลยเตะเลยเฮ้ยโดนดิเฮ้ยตะกี้โดน เป็นรูปแกแล้วไอ้หนุ่มน้อยไอ้ชนะ EGOIST ชนะแบบงงๆชนะแบบเล่นครั้งแรกเอาล่ะคุณผู้ชมก่อนจากกันนะครับผมอยากให้คุณนั้นลืมภาพฟุตบอลที่ผมเล่นตะกี้ไปให้หมดนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ทุเรศตามากเอาเป็นว่าคุณจำช่วงท้ายตรงนี้เอาไว้แค่นั้นก็พอนะครับกับท่าที่เบียวสุดยอดผมพยายามจะทำท่านั้นให้ได้เว้ยเอาละจากคำสอนของคิงโปโร บอกกับผมว่าหันขึ้นไปข้างบนแบบนี้ ฮึบแล้วกดคลิกขวาค้าง no มันยากกันแล้วน่ะ บอลหายไปไหนละ ฮึบเอ้ยนี่ไง impossible ก็คือกดคลิกไว้ครึ่งหนึ่งคุณผู้ชมครั้งแรกแล้วก็ครั้งที่สองกดที่ขวาค้างเอาไว้แม่งโคตรเบียวเลยอ่ะผมชอบมากเลยฮึบ นี่ไงโอ้โหโคตรเท่เลยอยากใช้ได้แบบนี้แบบในเกมที่ไปแข่งกับเขาอ่ะคงมันไปไม่ได้อ่ะแม่งเบียวเกินแป๊บนึงนะ ฮึบ นี่ถ้า you are blind โอเคถือว่าได้อยู่คุณผู้ชมแต่ผมอยากจะเบียวเหมือนแบบนั้นจริงๆนะจริงๆสุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดคุณอยากจะเป็น Blue Lock หรือว่า New Lock ในชีวิตจริงแล้วเราก็เอามาเล่นเกมนี้ดูสนุกสุดยอดเลย